ยกที่หนึ่ง เรดเปิดน้ำเงินเป็นต่อนะคะต่อสี่ต่อรองยังไม่เล่นนะยังไม่เล่น ต่อรองยังไม่เล่นนะยังไม่เล่น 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 ทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่พยายามเดินเข้าหานะครับ อยู่แดงนะอยู่แดงนะอยู่น้ำเงินนะอยู่น้ำเงินนะอยู่น้ำเงินนะเงิน54ต่อเงิน54ต่ออยู่น้ำเงิน อยู่น้ำเงินอยู่น้ำเงินอยู่น้ำเงินมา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 น้ำเงิน เงิน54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 น้ำเงินนี่น้ำเงิน น้ำเงินนี่ เงิน32เลยเงิน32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 แลกแข้งคนละทีเงิน32ต่อ เงิน32ต่อบรรยากาศน้ำเงินดีบรรยากาศน้ำเงินดีบรรยากาศน้ำเงินดีเงิน32เงิน32ต่ออยู่น้ำเงิน เงิน74เงิน74เงิน74ต่ออยู่น้ำเงินเงิน74ต่ออยู่น้ำเงินเงิน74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 แดงแดงวนทวนเข็มนาฬิกานี่ถูกต้องแล้วนะครับแดงวนทวนเข็มนาฬิกานี่ถูกต้องแล้วนะ74ต่ออยู่น้ำเงินอยู่น้ำเงินเงิน74เงิน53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 รอง7รองรอง74รองเงิน32เงิน32เงิน32ต่ออยู่น้ำเงินอยู่น้ำเงินเงิน32เงิน32เงิน32แดงวนแดงลักษณะการวนของทางด้านฝ่ายแดงนี่วนถูกต้องนะครับวนทวนเข็มนาฬิกานะครับถูกต้องแล้วนะครับ อยู่แดงอยู่น้ำเงินอยู่น้ำเงิน เงิน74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 เงิน53เงิน53เงิน53เงิน74เงิน74ร้องสองรองอ่ะคนรองร้องสองรองนะคนรองร้องสองรองนะบรรยากาศน้ำเงินนะบรรยากาศน้ำเงินเงิน74เงิน74ต่ออยู่น้ำเงินอยู่น้ำเงินเงิน74เงิน74ลักษณะการกาดมวยของทางด้านฝ่ายแดงนี่ใช้ได้ครับถือว่าการมวยดีนะครับ สองต่อแรงเงินสองต่อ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 ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรนะแดงนี่ทนได้ครับเงินสองต่อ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 แดงนี่จะต้องเตะซ้ายหน้าเยอะๆนะครับจะต้องเตะซ้ายหน้าเยอะๆนะครับ74 74เงิน74แดงเตะซ้ายหน้าเยอะๆนะครับทีมงานให้แดงเตะซ้ายหน้าเยอะๆนะครับ74 74ประกบในประกบในประกบในสองต่อสองต่อสองต่อเงิน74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 แดงยังคุมนะหมดหนึ่งขึ้นสองหมดหนึ่งขึ้นสองหมดหนึ่งขึ้นสอง อยู่น้ำเงินนะอยู่น้ำเงินนะ74เงิน2ต่อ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  เงิน2ต่อแดงทีมงานแดงให้แดงเตะซ้ายหน้าเยอะๆครับเตะซ้ายหน้าเข้าทุกเม็ดครับทีมงานแดงให้แดงเตะซ้ายหน้าเยอะๆนะ ติดปากพนังนี่ไปสอนอยู่ที่มุมนะติดปากพนังไปสอนอยู่ที่มุมแดงนะครับ74ล็อก2ลองล็อก2ลองล็อก2ลอง ล็อก2ลองล็อก2ลอง แดงนี่ให้น้ำนี่ยังนั่งนิ่งๆนะส่วนน้ำเงินนี่ก็ดูว่าจะหอบกว่านะครับเพราะว่าน้ำเงินเร่งนะ แดงไม่เคยแพ้นกใครในปรีเมืองกรุงนะครับ ในชีวิตการชกมวยแดงยังไม่เคยแพ้นกใครนะครับ เงิน74ต่ออยู่น้ำเงินส่วนน้ำเงินนี่แพ้นกในยกที่3มากที่สุดนะครับแพ้นกในยกที่3มากที่สุดนะ เงิน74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 สมาชิกถ้ารองก็รองได้นะที่ถ้ารองก็รองได้นะครับรองน้ำเงินรองแดงได้นะครับผมดูว่าแดงอยู่ได้นะ อาวุธมวยของน้ำเงินนี่โดนไปนี่ดูว่าแดงอยู่ได้นะครับแต่ว่าแดงเตะซ้ายหน้ามานี่ดูว่าน้ำเงินจะมีสะดุ้งสะเทือนนะน้ำเงินนี่โดนแข้งซ้ายหน้าของแดงนี่ มีการเทรนแข้งซ้ายหน้าของทางด้านฝ่ายแดงวางแผนมาให้เตะซ้ายหน้าอย่างเดียวนะครับนะเตะซ้ายหน้าเยอะๆนะครับ2ต่อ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 ล็อก2ลองล็อก2ลองล็อก2ลอง74 74ลูกเกมในยกที่2ก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมนะทางด้านฝ่ายน้ำเงินต้องเดินเข้าหาแล้วก็แดงนี่จะหมุนวนทวนเข็มนาฬิกานะครับจะต้องหมุนวนทวนเข็มนาฬิกาแล้วก็เตะซ้ายหน้านะครับอันนี้คือแผนของทางด้าน ฝ่ายแดงนะแดงนี่จะต้องทวนเข็มนาฬิกานะครับเพื่อลดความรุนแรง ของอาวุธทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะ เงิน74ต่ออยู่น้ำเงินเงิน74ต่ออยู่น้ำเงินอยู่น้ำเงินอยู่น้ำเงินเงิน74คนรองล็อก2ลองนะคนรองล็อก2ลองนะคนรองล็อก2ลองนะคนรองก็เยอะนะคนรองก็เยอะนะ คนรองก็เยอะนะคนรองก็เยอะนะล็อก2ล็อก2อย่างรองอ่ะ74 2 1ลองอ่ะ ต่อไปเป็นยกที่2ลอยตัวยกที่2อยู่น้ำเงิน74รองได้ครับผมดูว่าโดนอาวุธนี่แดงอยู่ได้นะครับ ยกที่2ลอยตัว เงิน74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 แดงเตะซ้ายหน้าประกบในไอ้แดงขึ้นคอได้แดงขึ้นคอได้3-2 3-2อ๋อล็อกคออยู่เลยแดงล็อกคออยู่เลยแดงล็อกคออยู่เลย3-2ต่อนี่3-2ต่อนี่3-2ต่อนี่3-2ต่ออย่าเตะสูงอย่าเตะซ้ายหน้าสูงต้องเตะซ้ายหน้าของกางเกงนะครับ ลอง74ลองอ่ะลอง74ลองอ่ะ น้ำเงินไม่เดินนะน้ำเงินไม่เดินนะโอ้ยน้ำเงินโดนสองไปที32ต่อ32ต่อเงิน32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 เงิน53เงิน53จังหวะไล่แขนแดงดีกว่าจังหวะไล่แขนแดงดีกว่า32ต่อเงิน32ต่อไอ้น้ำเงินเริ่มถอนหายใจนะน้ำเงินเริ่มถอนหายใจนะ เงิน32ต่อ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  เงิน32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 เงิน74เงิน74เงิน32เงิน32เงิน32เงิน7เงิน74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 เงิน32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 โอ้ยแดงเตะแดงไม่ล้มแดงไม่ล้มแดงไม่ล้ม มาเงิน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 ประกบในโอ้ยได้ครับนี่มาแดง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 มาเงินมาแดง มาเงิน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  มาเงิน มาเงินมาเงิน แดงขึ้นคอได้แดงขึ้นคอได้ มาแดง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 วงในได้ดีกว่ามาแดงแดง54แดง54ต่ออยู่แดงแดง54ต่ออยู่แดง แดง54ต่ออยู่แดงแดง54ต่ออยู่แดงแดง54ต่ออยู่แดง มาแดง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 น้ำมาแดงมาแดงน้ำมาแดงมาแดงมาแดง มาเงินมาเงินมาแดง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  มาเงิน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 แลกแลกแค่คนละที มาเงินมาเงินมาเงิน มาเงินอย่างเดียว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 โอ้ยแดงเตะซ้ายหน้าเต็มๆโอ้ยมาแดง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 โอ้ยแดง54ต่อแดง54ต่อซ้ายหน้าเต็มๆแดง54ต่อแดง54ต่ออยู่แดงแดง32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 ต่ออยู่แดงอยู่แดงอยู่แดงแดง32ต่ออยู่แดงแดง32ต่ออยู่แดงแดง54มาแดงมาแดงมาแดงมาเงินมาเงินมาเงินมาแดงมาเงินบรรยากาศน้ำเงินดีอ่ะบรรยากาศน้ำเงินดีอ่ะมาเงินแดงเริ่มเดินแดงเริ่มเดินแดงเริ่มเดิน มาเงินมาเงิน มาน้ำเงินมาน้ำเงินมาน้ำเงินหักน้ำเงินไม่ลงหักน้ำเงินไม่ลง เงินหมด2ขึ้น3หมด2ขึ้น3หมด2ขึ้น3อยู่น้ำเงิน32อยู่น้ำเงิน32ล็อก32ลอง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 11 8ต่อ11 8ต่อ11 8ต่อ ล็อก53ลองล็อก53ลอง32ต่อเงิน32เงิน32เงิน32เงินล็อก32ลองอ่ะล็อก32ลองอ่ะ ล็อก32ลองอ่ะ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  ล็อก32ลองอ่ะ ล็อก32 รองอ่ะ น้อง3 2รองอ่ะ11 8 11 8 11 8 11 8 11 8 11 8อยู่น้ำเงินนะอยู่น้ำเงินนะ11 8ต่อไปนี่ แดงต้องเดินนะแดงยกที่3นี่แดงต้องเดินแล้วนะครับ บรรยากาศการให้น้ำนี่น้ำเงินนี่จะหอบกว่าแดงนะ อยู่น้ำเงินนะอยู่น้ำเงินนะอยู่น้ำเงินนะเงิน3 2ยกนี้แดงต้องเดินเตะซ้ายหน้าเยอะๆนะครับแดงเตะซ้ายหน้าขอบกางเกงเยอะๆนะครับ ตั้มในได้ครับตั้มในได้ น้อง3 2ลองนะน้อง3 2ลองนะน้อง3 2ลองนะ11 8ต่อ11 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 8ต่อ น้อง3 2ลองนะน้อง3 2ลองนะ11 8ต่อ11 8ต่อ11 8ต่อ3 2 3 2 3 2 3 2 3 2เงิน3 2ต่อเงิน3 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 2ต่ออยู่น้ำเงิน เงิน3 2ต่ออยู่น้ำเงินแดงนี่ยังไม่เหนื่อยนะครับแดงนี่ยังไม่เหนื่อยยังเอานวมเช็ดหน้าเช็ดตาตัวเองได้ครับ ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่ก็ดูว่า หายใจแรงกว่านะน้ำเงินนี่หายใจแรงกว่านะแต่ว่า ทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่มีสถิติการแพ้น็อกในยกที่3มากที่สุดครับ มีสถิติการแพ้น็อกในยกที่3มากที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นยกที่3ออกไปในรูปเกมในน้ำเงินคงเดินเข้าใส่นะยกนี้คงจะแลกกันมันนะครับ ต่อไปเป็นยกที่3ปล่อยตัวยกที่3ทางด้านฝ่ายน้ำเงินไปต่อ3 2 3 2ต่อแดงแดงเดินแดงเดินแดงเดินโอ้ยไอ้น้ำเงินเดินศอกเงิน5 4เงิน5 4เงิน5 4เงิน3 2ไอ้แดงลงไปเงิน7 4เงิน7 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 4ประกอบในประกอบใน2ต่อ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 ไอ้น้ำเงินโหดขึ้นไป2ต่อ2ต่อ2ต่ออยู่น้ำเงินอยู่น้ำเงินอยู่น้ำเงินเงิน2ต่อเงิน2ต่อเงิน2ต่อแดงเดิน แดงเดินแดงเดิน เงิน5 2เงิน5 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 2แดงขวางได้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  แต่ยังตีไม่ได้นะ2ต่อ2ต่อเงิน5 2เงิน2ต่อเงิน2ต่อเงิน2ต่อเงิน7 4เงิน7 4เงิน3 2เงิน3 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 2ต่อ เงิน3 2เฮ้ยอันนี้มันเดินมามาเงิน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  มาเงิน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  น้ำเงินช้าลงน้ำเงินช้าลงน้ำเงินมุดหัวน้ำเงินมุดหัวมาเงินอย่างเดียวมาเงินอย่างเดียวน้ำเงินหายใจแรงน้ำเงินหายใจแรงแล้วน้ำเงินหายใจแรงแล้ว มาเงินอย่างเดียวมาเงินมาเงินแดงขวางได้แดงขวางได้ แดงขวางได้ มาแดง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 มาเงินมาเงินมาเงิน มาเงินมาเงิน เงิน3 2ต่อเงิน3 2ต่อเงิน3 2ต่อ เงิน3 2ต่อ เงิน3 2ต่อแดงเดินอ่ะแดงเดินอ่ะ เงิน3 2ต่อ เงิน3 2ต่อ เงิน5 4เงิน5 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 4เงิน3 2เงิน3 2เงิน7 4เงิน7 4เงิน7 4เงิน2ต่อ ลอง3ลองอ่ะลอง3ลองอ่ะลอง3ลองอ่ะ เงิน5 2เงิน5เงิน3ต่อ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  เงิน3ต่อเงิน3ต่อเงิน3ต่อ เงิน3ต่อ เงิน2เงิน5 2เงิน5 2เงิน2ต่อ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  เงิน2ต่อ เงิน2ต่อเงิน2ต่อเงิน2ต่อ เงิน7 4เงิน7 4เงิน3 2เงิน3 2เงิน3 2เงิน มาแดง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  หมด3ขึ้น4หมด3ขึ้น4แดง2ต่อแดง2ต่อแดง2ต่อ แดง2ต่อแดง2ต่อ น้ำเงินเริ่มยุบอ่ะน้ำเงินเริ่มยุบอ่ะน้ำเงินหายใจแรงนะน้ำเงินหายใจแรงนะ แดง7 4แดง7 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 4ต่ออยู่แดง แดง7 4ต่ออยู่แดง แดง7 4ต่ออยู่แดง แดงเป็นมวยที่แดงเป็น มวยที่เก่งในยกที่4นะครับ2ต่อ2ต่อ2ต่อลอง5 2ลองลอง5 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 2ลอง แดงเป็นมวยที่เก่งในยกที่4นะสมาชิกที่ลองมาก็ออกตัวได้นะครับออกตัวได้นะครับ ใครลอง7 4 2 1มานี่ก็แต่งตัวได้เลยนะครับ แดงเป็นมวยที่เก่งในยกที่4แต่ว่าบรรยากาศแดงไอ้น้ำเงินดีกว่าบรรยากาศในเวทีน้ำเงินดีกว่าแต่ว่าอาวุธมวยแล้วก็เรี่ยวแรงพละกำลังนี่ดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่เริ่ม อ่อนแรงลงนะ ปลายยกนี่โดนแดงหิ้วตีได้ รูปเกมในยกที่4ทางด้านฝ่ายแดงยังต้องเดินอยู่นะครับเดินเตะซ้ายหน้านำแล้วก็ปล้ำในนะครับฝ่ายแดงจะต้องเดินเตะซ้ายหน้านำแล้วก็ปล้ำในเข้าไปนะครับ ก็ดูว่าน้ำเงินเริ่มอ่อนแรงแล้วก็ช้าลงแล้วนะครับน้ำเงินเริ่มช้าลงนะครับน้ำเงินเริ่มแพ้ทั้งในทั้งนอกทั้งนอกทั้งในแล้วนะครับ ต่อไปเป็นยกที่4ในยกที่4ปล่อยตัวยกที่4แดง74ต่ออยู่แดงแดง74ต่ออยู่แดง แดง7แดง74ต่ออยู่แดงแดง74ต่ออยู่แดง แดง74ต่ออยู่แดง แดง2ต่อแดง2ต่อแดง2ต่อ ไอ้น้ำเงินลดลงไป อยู่แดงอยู่แดงแดง2ต่อแดง2ต่อแดง5 2แดง3ต่อแดง3ต่อแดง3ต่อแต่งตัวได้นะครับแดง3ต่อแดง3ต่อแดง3ต่ออยู่แดงไงน้ำเงินช้าลงน้ำเงินช้าลงน้ำเงินช้าลง แดง3ต่อ3ต่อ3ต่ออยู่แดง แดง3ต่อแดง3ต่อแดงไอ้แดงออกมาถอยแดงออกมาถอยแดง5 2แดง5 2แดง5 2ไอ้แดงขึ้นคอได้แดงขึ้นคอได้3ต่อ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 แดง3ต่อ แดง3ต่ออยู่แดง แดง5 2ต่ออยู่แดง แดง5 2ต่ออยู่แดงแดง2ต่อแดง2ต่อแดง2ต่อ แดง2ต่อล็อก3ลองอ่ะล็อก3ลองอ่ะล็อก3ลอง แดง5 2แดง5 2แดงเตะซ้ายหน้าเต็ม แดง5 2แดง5 2ต่ออยู่แดง แดง3ต่อ แดง3ต่อแดง3ต่อแดง3ต่อแดง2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 ต่อแดง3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 ต่อแดงปินตี แดง3ต่อแดง3ต่อ4ต่อ4ต่อ4ต่อแดง4ต่อแดง4ต่อ4ต่อ4ต่อแดง4ต่อแดง4ต่อแดง4โอ้ยแดงเตะซ้ายหน้าสวยโอ้ยน้ำเงินขึ้นคอได้น้ำเงินขึ้นคอได้แต่ตีไม่ได้อยู่แดงอยู่แดงแดง3ต่ออยู่แดง แดง3ต่ออยู่แดง แดง3ต่ออยู่แดงแดง3ต่ออยู่แดง แดง3ต่ออยู่แดง แดง4ต่อแดง4ต่อแดง5ต่อแล้วแดง5ต่ออยู่แดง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  แดง5ต่อ แดง6ต่อแดง6ต่อล็อก8ลองล็อก8 8ต่อ8 10ต่อ10ต่อแดง10ต่ออยู่แดง10ต่อ10ต่อ10ต่อแดง10ต่อแดง10ต่ออยู่แดง แดง10ต่ออยู่แดงแดง10ต่ออยู่แดงแดงวนแดงวนแดงวนตัวนาฬิกาถูกต้องแล้วนะครับ15ต่อ15ต่อ แดง15ต่ออยู่แดง แดง10ต่อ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 แดงเตะซ้ายหน้าสวย แดง8ต่อแดง8ต่อแดง6ต่อแดง6ต่อแดงแดง8ต่อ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 แดง6ต่อแดง6ต่อแดงเตะซ้ายหน้าสวย แดง8ต่อเอ้ยแดงไม่ล้มแดงไม่ล้มหักแดงไม่ล้มหักแดงไม่ล้มหัก10 10ต่อ10ต่อ15หมด4ขึ้นหน้าหมด4ขึ้นหน้า ไอ้น้ำเงินจมูกแตกนะแตกที่จมูกนะ15ต่อแดง15ต่อทีนี้ก็แต่งตัวได้ครับ
บรรดาพี่ๆเชียร์มวยครับ ทีมงานช่องสามบอกว่าเวลาโบกมือหลบกล้องหน่อยครับ พี่ชายมีนบุรีครับหลบกล้องให้ผมหน่อยครับพี่ชายมีนบุรี ใครที่อยู่ใกล้ๆกล้องหลบหน่อยครับ เจ้าของทะเบียนรถ81ครับ3กไข่มม้าหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ
คนลอง120ลองนะคนลอง15ต่อแน่นอนนะครับ15ต่อแน่นอนนะครับอยู่แดงนะอยู่แดง ก็คู่นี้ก็ถือว่าสมาชิกก็ร่ำรวยเลยนะครับคู่นี้ร่ำรวยเลยนะครับไม่ว่าใครจะแพ้ชนะ รอง15รองนะรอง15รองนะ ฉีดยาน้ำเงิน100,000อ่ะฉีดยาน้ำเงิน100,000อ่ะ100,000 บาทฉีดยา100,000 บาทนะออกตัวเรียบร้อยนะออกตัวเรียบร้อยนะครับฉีดยาน้ำเงิน100,000 บาทบังคับให้น้ำเงินเดินนะ แดงไม่เกินชกกลางวันนะปลายแผ่วได้นะครับออกตัวเรียบร้อยนะ8ต่อ8ต่อ8ต่ออยู่แดงอยู่แดงแดง8ต่ออยู่แดง อยู่แดงอยู่แดงแดง8ต่อแดง8ต่ออยู่แดง อยู่แดงอยู่แดงอยู่แดงแดง8ต่อ10ต่อแล้ว10ต่อ8ต่อต่อไปเป็นยกสุดท้ายนะครับยกสุดท้ายนะครับ120ลองนะปล่อยตัวยกสุดท้ายแดง15ต่ออยู่แดง แดง15ต่ออยู่แดง แดงโอ้ยแดงเตะสายดาวเต็มๆแดงยังเดินอ่ะ ไอ้นึกว่าโลไปเงียบเลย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  แดงออกมาชิงเดินอ่ะแดงออกมาชิงเดิน โอ้โหแดงเตะ30ต่อ30ต่อ30ต่อ อยู่แดงอยู่แดงอยู่แดง อยู่แดงอยู่แดงแดงคุมละ แดงวนตัวเข็มนะแดงต้องวนตัวเข็มนะครับ20ต่อ20ต่อ20ต่อ15ต่อ10ต่อแดง10ต่อแดง10 10ต่อแดง10ต่อแดง10ต่อ แดง10ต่อ แดง12แดง12แดง15แดง15แดง15เงียบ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 น้ำเงินยุบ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 ดอกนี้น้ำเงินยุบละ ลอง50รองอ่ะลอง50รอง50ต่อแล้วแดง50ต่อ เงียบเลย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 โอ้โหแทงดอกนี้ เฮ้ยหักแดงล้มลงไป50ต่อ50ต่อโอ้ยโดนกดคออยู่แล้ว วันนี้ทางด้านฝ่ายแดงก็ต่อยตามที่ฝึกซ้อมมาเป็นอย่างดีนะครับตามแผนทุกอย่างนะครับ เตะซ้ายหน้าเข้าทุกเม็ดนะครับ เพราะว่ามีการศึกษา แล้วก็มีการเตรียม ฟิตซ้อมมาเป็นอย่างดีนะครับ อีสานเหนือขึ้นชกทุกครั้งจะมีแผน ในการชกทุกครั้งนะครับ แพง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 ไล่ราคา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  ไล่ราคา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  วนทวนเข็มครับแดงต้องวนทวนเข็มถูกต้องนะครับการวนของแดงนี่ถูกต้องแล้วนะครับต้องวนทวนเข็มนะครับตามที่ฝึกซ้อมนะครับ การวนนี่สำคัญมากนะเวลาถอยมวยนี่การวนนี่สำคัญมากครับ วนถูกที่ถูกเวลานี่ผู้ชกนี่เดินไล่น้ำเงินยอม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 ถีบเข้าไม่ติดเลยถีบขอบกางเกงเข้าไม่ติดเลยครับถีบขอบกางเกงนะครับผมส่งคลิปไปให้ดูเลยครับการถีบขอบกางเกงของทางด้าน ยอด AQ นะ ทางด้านอีสานเหนือนี่ถีบขอบกางเกง ตลอดนะครับเข้าทุกเม็ดนะครับถีบขอบกางเกงนะครับ ไล่ราคาไล่ราคา ไล่ราคาโอ้ย ไม่นับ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 เบอร์น้ำเงินเบอร์น้ำเงินเบอร์น้ำเงิน เบอร์แดงมากันเบอร์แดงเบอร์แดง เบอร์แดงไม่นับนะ เบอร์แดงมากันมาจัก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 มาเงิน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  มาเงิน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  เบอร์แดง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 แดงชนะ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